สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ2 EP ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการใช้งานกล่องบลูทูธแล้วก็เป็นกล่อง Wi-Fi นะครับ 2 ตัวที่เราได้แนะนำไปแล้วก็เริ่มต้นการใช้งานสำหรับมือใหม่นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย ในการตั้งค่าเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อแบบ Wi-Fi นะครับ วันนี้ครับเห็นไหมหน้าจอมันแบบ เดิมๆสีมันดำๆอย่างนี้ครับไม่ค่อยสวยนะครับ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมีแอปมาแนะนำนะครับ ในการช่วยตั้งค่ากล่อง 2 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ผมมีลิงก์ให้โหลดเหมือนเดิมนะครับ ผมลงไปแล้วครับ ก็จะมี นี่ครับอันแรกเป็น Racing Meter นะครับ ตัวนี้ ทำการลงไปเลย อันนี้จะเป็นการเพิ่มสีสันให้หน้าจอในการใช้งานของเรานะครับ อีกตัวนะครับจะเป็นธีมนะครับ เป็นธีมของตัวแอป Torque นะครับ ตรงนี้ครับ อันนี้ก็ลงไปเลยครับ นี่ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเวลาเราขับรถนะครับ จะได้แบบเพิ่มสีสันหรือว่าเวลาเบื่อๆก็เปิดดูนะครับ หน้าจอจะได้สวยๆนะครับ ก็จะมี 2 อย่างที่ผมแนะนำก็คือเป็นRacing Meter นะครับ กับอีกตัวเป็น Torque Theme นะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยก็ได้ครับ ว่าจะใช้อันไหน มันจะได้แบบ สวยๆนะครับ เวลาเราขับรถไปก็เปลี่ยนเป็นอันโน้นอันนี้นะครับ ชอบแล้วแต่เราเลย ผมลองเป็นตัวนี้แล้วกันครับ เสร็จแล้วเซตนะครับ เสร็จแล้วกดย้อนกลับไปนะครับ เข้าแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ แอปของเราก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าตาธีมที่เราเลือกเห็นไหมนี่ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนี่ครับเห็นไหม อันนี้ก็เพิ่มสีสันให้เราเรียบร้อยแล้ว สวยงามครับ ถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนอันใหม่ได้ครับ แล้วก็อีกตัวที่เราเพิ่งลงไปก็คือ Racing Meter นะครับ ตัวนี้นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นหน้าจอแบบรถแข่งนะครับนี่ครับ เท่ๆ มี3หน้านะครับ กดไปนี่ครับ หน้าที่3นี่ครับเห็นไหม สำหรับการตั้งค่าหรือว่าการเปลี่ยนต่างๆเนี่ย ผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้ว เดี๋ยว ถ้าสนใจเนี่ยเข้ามาดูที่ Channel ผมได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากไว้ อีก EP นึงสำหรับมือใหม่นะครับ สวัสดีครับ